อ้าวสวัสดีลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมานำเสนอของเล่นนะ
อันนี้ชื่อว่าร้านอะไรครับ
ชื่อว่าเหมียวเหงาออร์แกน Family มิเตอร์
อืม อ่ามีสินค้าอะไรบ้างคะแนะนำได้เลยค่ะ
นี่ค่ะมีแมงป่อง
อืม
มี มีทอ มีไอรอนแมนปีศาจ
อืม ไอรอนแมนปีศาจเหรอหัวมันหายไปไหนอ่ะ
มันถอดหัวได้
อุ้ยไอรอนแมนหรือกระสือเนี่ย
<laughs>
เป็นซอมบี้เหรอแล้วมีอะไรอีกมั้งคะ
เดอะฮัก
โอ้มีเดอะฮักด้วยอืม
มี แคทฮีโร่
แคทฮีโร่เหรอคะ อืม
ทหาร
อืมทหารนี่ชื่ออะไร
ไม่รู้ เดี๋ยวตั้งชื่อให้ก่อน
อืม อืม
ชื่อว่า มิเตนบูลี่
มิสเทิลบูลลี่เหรออืม แล้วราคาขายยังไงบ้างคะของเล่นพวกนี้ ถ้าอยู่เมืองญี่ปุ่นขายราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าขายทั้งหมดเลยเหรอคะ
อ่าฮะถ้าขายทั้งหมดเลยอ่ะเหมาเลยอ่ะ
ขายทั้งหมดแบบเหมาเลยใช่ไหมคะ
อือหือ
เออหกร้อยเยนค่ะ
หกร้อยเยนเลยเหรอ โอ้โหถ้าเป็นเงินไทยล่ะคะ
เงินไทยก็ หกหกสิบบาท
หกสิบบาทโอ้อย่างงั้นขอซื้อเป็นเงินไทยดีกว่าเหมาทั้งหมดเลย ได้ไหมคะ อ่า แล้วร้านเหมียวเหงา Family มีอะไรฝากไหมคะ
มี ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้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 งด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาชมกันเยอะๆนะ